เคล็ดลับการหมักหมูนุ่มอเนกประสงค์นะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีหมูก็จะนุ่มแล้วค่ะ และยังสามารถเก็บไว้ทานได้เป็นเดือนๆเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอแค่เลก็ฝากทุกท่านที่เข้ามา ช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ หมูที่แค่เลใช้ใช้เป็นหมูสามชั้นหรือว่าหมูติดมันเนาะ ถัดไปค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำหมูไปหั่นชิ้นตามชอบได้เลยนะคะ เราจะเอาไว้ทำหมูกระทะ ทำหมูสุกี้ หรือว่าจะเอาไว้ทำกับข้าว อย่างเช่นพวกผัดผักตีกระเทียมนะคะ หั่นตามชอบได้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแค่เลยจะใส่ไข่ไก่ลงไป หมูเนี่ยใช้ประมาณ หนึ่งกิโลนะคะ ใส่ ใส่ไข่ไก่ลงไปทั้งหมด หนึ่งฟองค่ะ ก็เป็นไข่ไก่เบอร์ใหญ่หน่อยเนาะ จากนั้นค่ะก็ใส่ชูรสลงไปนิดนึง จากนั้นค่ะก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปทั้งหมด หนึ่งช้อนนะคะ ใช้เป็นช้อนแกงกินข้าวตวงเอาเพื่อนๆจะได้ทำตามได้สะดวกเนาะ ถัดไปก็จะเป็นน้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยนะคะใส่ทั้งหมด สามช้อนค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ปริมาณที่เท่ากับน้ำมันหอยเนาะทั้งหมด สามช้อนเช่นกันค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะสวมถุงมือทำการขยำส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ขยำไปแบบนี้นวดนวดไปแบบนี้สักประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ ในส่วนของน้ำตาลเนี่ยแค่เลไม่ได้ใส่ไปนะ ถ้าหากว่าใครชอบน้ำตาลทานน้ำตาลให้หวานนิดนึง ใส่ไปประมาณ หนึ่งช้อนแกงค่ะ ตัวนี้ทีเด็ดเลยนะคะ ที่จะทำให้หมูของเราเนี่ยนุ่มเร็วมากๆ นั่นก็คือน้ำสไปซ์ใส่น้ำสไปซ์ลงไปแล้วก็ทำการคนหมักไว้แบบนี้นะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ หมูของเราก็จะนุ่มและมีความอร่อยแล้วค่ะ หลังจากเมื่อครบ สิบห้า นาที หมูนุ่มเนี่ยแค่เลทำไว้เยอะนะ วิธีการเก็บแค่เลก็จะใช้เป็นถุงร้อนค่ะ เก็บหมู หนึ่งถุงต่อการทำกับข้าว หนึ่งครั้ง เวลาเอาออกมาผัดผักนะคะ ช่วงเช้าๆแค่เลจะต้องทำให้เด็กไปทาน เอ่อ ที่โรงเรียนเนาะ ก็จะเอาออกมาทีละถุงนะคะ ง่ายสะดวกดีค่ะ หมูก็นุ่มอร่อยด้วยวิธีการเก็บเราก็จะใส่ไว้ในช่องฟรีซในตู้เย็นได้เลยค่ะ นอกจากจะเอาไปผัดผักแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเอาเป็น เอ่อ ทำเป็นหมูกระทะ ทำเป็นซุกี้ ชาบู หรือว่าทำจิ้มจุ่ม หรือแม้แต่กระทั่งเอาไปทอดนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แค่เล็กก็จะทอดเอาไว้ทานข้าวเย็นด้วยนะคะ ทั้งนุ่มทั้งอร่อยค่ะ